สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ที่กำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบนะครับ มื้อนี้สิพามากินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย อ้ายไส้ทั้งบ้านนกหอครับเพิ่นมาเยี่ยมมายาม เอาโศกเอาลาภมาให้เอาเงินเอาคำมาให้ แล้วพี่น้องเพิ่นมาเอาลูกสาวเพิ่น เอาลูกสาวไปให้ลูกสาว
คั่วหนูครับคั่วหนู
บัวหนูครับ
เออ
กับเฒ่าแก่บอยครับ
แซ่บๆครับบ่าวเล่า
เสี่ยบอยบ้านน้องเหาะรถตู้นะครับ มาครับอีกผู้หนึงนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แสดงหนังอีละ
อัน มื้อนี้มากินไข่มดแดงอยู่บ้านเพิ่นนี่ อืมแบบแซ่บ อ
โอ้ยเป็นแต่แสบไปเรียนแล้วเนาะ
ื ม อืม มาเยี่ยมบ่าวล่ามื้อนี้ <laughs> สิได้มาดูอยู่ดอกมันแซ่บ
เอากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวนำกัน
ข้าวนำกันเด้อคั่วหนู
เออ มีคั่วหนู
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับ
คั่วไข่มดแดง
โอ้หลายอย่างพี่น้องเลย
ละอายไม่อยากออก
เพิ่นบ่อยากออก
ฮอดโลกทั่วโลกเลยนี่
สุดยอดครับสุดยอดมื้อนี้
แต่ว่าหัวหน้าบอยนี่ออกแท้เลยกับหัวหน้าโจเนี่ย
อืม
ออกช่องในแท้ละมื้ออื่นนี่
คักคักคักสุดยอดสุดยอดบ่ได้พ้อเฮิงละคั่วหนูไข่มดแดงปีนี้หาก็กินครั้งแรกเลยปีนี้
เออ หากินยากด้วยของสูงเนาะ
หากินยากกินของสูงมื้อนี้
ซิมซิมจะข้ามเอา
มาเยี่ยมมื้อนี้มาเยี่ยมบ่าวล่ามื้อนี้
เอาอีกจะข้ามดูอีกจะข้ามมึงดู
มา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 
ใส่บัดจักบาทมึงดูแสบๆมึงดู เอ
อ้ื
ย
ม ไข่มดแดงสุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย กินของจู
เอาเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวนำกันครับจังไดก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ช่องบ่าวลาพาแซบนะครับ ทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาครับยังไงจักบาทโคหนู
หัวหนูครับ
อื้อ เอาโอเคครับพ่อกันสั่นครับพี่น้องมื้อนี้ยังมาแรง
เออหอมปากหอมคอมื้อนี้
ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ่าวลาพาแซบครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ